ว้าว สุดยอดไปเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านรับชมรายการ POP GAMER TV S Sport เจเรตหนุ่มครับก็มาอยู่ในเกมนี้ครับ เปิดตัวอย่างเท่ผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกมนี้ครับ Saints Row The Third Remastered ผมก็ ภาพสวยใช้ไรกว่าเดิมผม ซึ่งเกมเนี่ยปกติที่ผมที่ผ่านมาทุกคนเห็นผมเล่นใช่ไหมครับ มันจะเป็นแบบว่าผมเล่นตัวผู้ชายใช่ป่ะ แต่รอบนี้ครับผมจะเล่นเป็นตัวละครผู้หญิงผมแบบหุ่นดีเซ็กซี่คนนี้ออกมาก็ผมได้ตั้งชื่อมันนะผมชื่อปกติตัวละครนี้มันชื่อบอสนะ คือตัวละคร เพื่อนๆเรามันจะเรียกเราว่าบอสแต่ว่าผมตั้งชื่อว่าแอนนี่หนมน่าจะเหมาะแอนนี่หนมแอนนี่น่าจะเหมาะกว่าแล้วก็ วันนี้ครับ ผมก็จะ ทำคลิปวันนี้จะเล่น Saints Row แบบว่ามาเล่นแบบ เอ่อรับบทเป็น Leatherface หนึ่งวันในการใช้เลื่อยไฟฟ้าฆ่าคนหนม คลิปนี้จะเป็นการเกมครับ แต่ในเกมครั้งนี้ผมจะไม่ใช้อาวุธอื่นครับ จะใช้แค่เลื่อยไฟฟ้าออกมา ครับ ตอนนี้ <laughs> คือกูก็เลยไปหาหน้ากากหนังไม่เจอกูเลยไปเอาเขาเรียกฮะไปเอาสีสักหน้าเป็นหน้ากระโหลกแทนครับ เพราะ มันไม่มีหน้ากาก Leatherface อะเออไม่เป็นไรครับแม่กูมึงรู้จักไหมสิงหาสับไหมลุงไง แม่ลุงทำอะไรครับเนี่ยดูดิแม่ลุงรู้ไหมครับว่ากินแฮมเบอร์เกอร์แถวนี้ไม่ดีครับเอาไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์เนี่ยแซนด์วิชนม ไปตายซะลุงมึงไปตายที่ดอกครับมึงเป็นไงกลายเป็นก้อนเนื้อไปเลยครับ ซึ่งภาคนี้ครับภาพจะสวยมากครับบอกเลยครับเนี่ยดูกราฟิกเดี๋ยวมันโคตรสวยนะ ซึ่งเกมนี้ถือว่า remaster ทำมาได้ดีเลยผมแล้วก็เกมนี้ remaster ในปี สองพันยี่สิบเอ็ดนม เที่ยวโคตรเฟี้ยวเลยอะ อย่างแรกครับเดี๋ยวเรามา เกียนก่อนครับอย่างแรกอันนี้คือพวกเราเรียกได้ไปไหนเลยเรียกได้ไหม จะเรียกไงวะเก็บช่างแม่งเนี่ย มาได้ภารกิจละ
The police are always in our shit and we can't get nothing done.
ครับมันได้เราไปช่วยมันสักอย่างหน่อยปะเราได้ฆ่าคนที่เลยฟ้าแล้วมึงลงมานี่เร็วมึงมึงลงมาเลยครับมึงลงมาเลยครับครับ มา เคสปิดเพลงครับกลัวเรื่องลิขสิทธิ์ผมเนี่ย แต่เดี๋ยวมันให้กูไปอาละวาดที่ไหนวะดูเดี๋ยวนมอ่ะที่มีคนนั่งบนรถลงไปเออลงไป เออลงไปได้รถกูมึงอย่ามายุ่งครับเกีย ไหนเดี๋ยวมันให้เราไปไหนวะ อ๋อใกล้ๆเองตรงนี้เหรอ ครับอันนี้ก็จะเป็น mission เล็กๆน้อยๆให้เราทำเล่นๆหน่อมให้เราฆ่าฆ่าตำรวจมาจัดไปมึงมึงมึงมาอาวุธอาวุธมามึงตายแน่ครับอืมเลื่อยเลื่อยเป็นไงมึงเลื่อยทีนึงอ๋อมนี่โหดไหมล่ะมึง ครับโอ้โหเลื่อย เหี้ยเหมือนจริงมาก เลื่อยแม่งโหดสัตว์หนุ่ม โอ้โหเลื่อย เหี้ยกูนึกถึงหนังแล้วเนี่ยโดนไอ้เรื่องอะไรไม่ใช่เรื่องไอ้เกมเนี่ยไอ้ละชิง Zombie Girl อ่ะหรือเปล่าไม่รู้ที่มันเป็นผู้หญิงถือเลื่อยฟ้าเออแม่งคล้ายๆเลย อันนี้ผมจะเรียกว่า Leatherface เวอร์ชันผู้หญิงเนาะเงี้ย เหี้ยไม่เลื่อยโอเคครับ ไปไหนครับไปไหนครับมึงนี่นี่มึงตายสิดอก มึงตำรวจเวรมึงด้วยมึงมึงเฮ้ย ฟันแม่งครับ เอาให้ตายครับผมนี่เป็นไงเลือดกระฉูดเลยมึง ไอ้ตำรวจบ้าบอครับฟันรถอย่างเดียวไม่ฟันแม่งเลยครับผม สับคอตำรวจเย้ what in the นี่มึงนี่มึง เนี่ยสับสับสับตูมเละผม เอาไฟไหม้กูช่วยเนี่ยช่วยให้หายไฟไหม้ผม มึงมึงครับมึงครับคลิปนี้จะเกรียนแบบใช้เรื่องอย่างเดียวผมเนี่ยพวกเรามาช่วยเราเราก็อย่าไปยิงมันผม มึงมึง คลิกถีบอัดหน้าผม ฟันตำรวจผม มึงด้วยเวนผมมึงมึง ฟันอีกทีนึงครับโอ้โหเยี่ยมไปเลย นี่แน่ ฟันตำรวจ นี่นะมึง ไปไหนไอตัวดีมึงไปไหนครับเห็นเหตุการณ์พูดเหตุการณ์ครับไม่ได้ครับต้องฟันเละของมึง อันนี้ยืนเอ๋อครับเขาตื่นตระหนกทำไมไม่ตื่นตระหนกฮะมึงนี่ครับผม นี่มึงฟันอย่างเดียวครับ เฮีย เนี่ยฟัน ฟันรถตำรวจผม เรียบร้อยมึง ครับตำรวจอยู่ข้างหน้าไปจัดการมันเร็ว มามึงลงมาครับไอ้ตำรวจเวรเนี่ยมึง ครับ Survival ให้ครบหกครั้งผมฮะเอาเอาชีวิตรอดให้ครบหกรอบผมจัดไปอันนี้รอบที่สามแล้วผมมา เฮ้ยที่พวกเรามาแล้วเออลงมาเลยผมมาจัดการพวกแม่งเลยผม มาไอ้ตำรวจเวรมึงด้วยมึงลงมาครับ อืมไอ้เรื่องนี้จะเป็นหน่วยสว่านผมฮะ มึงเลื่อยครับผมเลื่อย ไงกูเป็นเลเทอร์เฟสครับสิงหาสับผมสิงหาต้องสับครับ หรือชื่อหนึ่งคือ เอ่อล่อมาชำแหละเอามาจัดไป ไอไอเวนมึงมึงบังอาจทำร้ายผู้หญิงหรือทำร้ายดิฉันเหรอจ๊ะมึง อันนี้ไม่ได้มึงไม่ได้ไอ้เหี้ยฟาดกูเลยเลย อืมตายไปดอก เนี่ยมึง ฟันอีกทีหนึ่งครับฟันพวกเราด้วยไม่สนครับฟันให้หมดนม หุยนี่รถเท่ไอ้สัตว์ อืมฟันแม่งเลย เฮียรถแม่งไม่เปิดครับ เพคาที่หกครั้งครับ อืมฟันเละฟันให้หมดครับฟันแหลก เรียบร้อย ฟันแหลก นั่นแหละ เฮ้ยตำรวจ มึงไปไหนมึงไปไหนมานี่อะฟันแหลกผม คลิก นี่มีการยิ้มเนี่ยครับโอ้โหเฟี้ยวไปเลยครับ แม่ถือว่าเป็นโปรเจกต์ครั้งแรกที่กูเล่น Saints Row The Third เป็นตัวผู้หญิงนะครับปกติผมเล่นเกมเนี่ยผมจะชอบเล่นตัวผู้ชายนะเพราะมันเท่อะแต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นผู้หญิงมั่งผมได้ไม่จำตีมันได้ไม่จำเจซ้ำแบบเดิมๆผม เอ่อเครื่องบินว่ากูเห็นมึงล่อนมานานแล้วเนี่ยเครื่องบิน เราจะยิงมาเลยไหมทุกคนมา ผิดผิดผิดคอนเทนต์หน่อยไม่เป็นไรครับเครื่องบินต้องจัดการครับเพราะว่ามันอยู่สูงครับผมเงี้ย โอเคเรียบร้อยแล้ว โอเคครับรอบสุดท้ายครับ Survival รอบที่หกผม มาจัดไป ไหนวะ โอ้ยทหารรอบนี้ทหารมาเลยครับโอ้โหงี้ต้องจัดการสิครับรออะไร มึงมึงเป็นไงมึงเฮ้ยรถถังรถถังรถทหาร อืมฟันแหลกเรียบร้อยครับ Survival ครบแล้วผม มาเรียบร้อยครับ มาไปไหนเวนมึงด้วยมึงด้วยครับมึงจะไปไหนครับ ไอเสื้อฟ้าเสื้อฟ้ากูเกลียดเสื้อฟ้าแม่งเป็นเป็นอุดมการณ์ไม่ดีเนาะพวกนี้จะเป็นรักต้นไม้นะแม่ ไปไหนครับเป็นมองเฮียอะไรครับโอ้โห ยังไงละมึงเท่ไม่ดอกมาวิ่งแข่งกู โคตรไล่นี่แหละมึงเอาเลื่อยตามมาตายแน่มึงผมชอล็อกครับ ครับเลื่อยแบบชาวล็อกเนาะแม่ มึงด้วยเวนหนุ่ม ไว้กูว่ากูพอเท่านี้ดีกว่าครับ แต่มันโหดจริงนะคนเกมนี้เลื่อยเลื่อยมันเป็นตัวที่โหดหน่อยนะ พอดีเนื่องจากผมได้แรงบันดาลใจหลายอย่างเนื่องจากดูหนัง Leatherface ภาคล่าสุดแล้วก็เออได้ดูข่าวที่ว่าคนคนคนคลั่งยาเอาเลื่อยไฟฟ้าไปฟันรถกู้ภัยนะ กูก็เลยเกิดแรงบันดาลใจอยากเล่นแบบอย่างนี้ผมเงี้ยสำหรับ challenge นี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้โอเคก็โอเคถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe กับผมนะผมแล้วก็แชร์ด้วยล่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้าว่ากูจะเล่นเกมอะไรต่อไปผมโอเคมึงก็ต้องรอดูนะทุกอย่างอีกอย่างมึงเลือกไม่ได้หรอกกูทำกูจะเล่นอะไรมึงดูมึงก็มีหน้าที่ผู้คนก็มีหน้าที่ดูกูผมครับสวัสดีครับ bye ครับผม